คนโคตรเยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปูฟองพาพี่ๆมาเที่ยวงานพลุพัทยานะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งอื้อหือเสียงหนึ่งปีนะ <laughs> หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งงานนี้จะเป็นงานแข่งขัน พลุสวยๆได้ยินเสียงไหม แต่ว่า อะไรตื่นเต้น <laughs> แต่ว่าวันนี้นะคะปกครองพามา ซึ่งเราไม่จอดมอเตอร์ไซค์ข้างในนี้นะคะ เราจอดไว้ตั้งแต่ ห้างนู่นเลยแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะคะ และแล้วก็คือถ้าเราเข้ามานะดูสิเมื่อไหร่เราจะได้ออกแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เข้านะ รถติดเต็มเลยอ่ะเออนี่เป็นครั้งแรกของบัวฟองนะคะ ที่มาเที่ยวงานพลุเนาะก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ เพราะถ้าเข้าไปเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็นชัดๆหรือเปล่านะเพราะว่าคนเยอะเกินนะ อ่ามันจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีพลุสวยๆแต่ละอ่าประเทศหรือว่าอ่ามีมาเลเอ้ยไม่ใช่สิ มีอะไรบ้างอะ
คอนเสิร์ตแล้วก็พลุใช่แล้วเขา
มีหลากหลายอย่างมีหลากหลายประเทศอะ
ใช่ก็ประเทศอาเซียนไงน่าจะเยอะอะ
หลากหลายประเทศอะ อาเซียน ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เดินไปกับบุฟฟองนะคะ ตอนนี้คนเริ่มทยอยทยอยเข้ามา ก็เดี๋ยวเราจะไม่ได้เห็นชัดๆเอานะคะ เราต้องรีบเดินไปดู
มอไซค์กลับได้นี่ไม่ขยับเลยนะดูมอไซค์ไม่ขยับเลย
ใช่ไม่ขยับเลยตั้งแต่เมื่อกี้เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูนะมอเตอร์ไซค์ไม่ขยับเลยวินมอเตอร์ไซค์บ้าง แล้วก็มอเตอร์ไซค์แบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยรถอะไรเงี้ยไม่ขยับเลยอะ คนเยอะเกินอะ
มอไซค์ยังไม่ขยับเลยรถยิ่งไปกันใหญ่อ่ะ
เออโน
<laughs>
ดีดีถ้าเราเออจอดไว้ที่บิ๊กซีแล้วยังคนยังติดไปถึงนู่นอ่ะ เราก็อาจจะเสียเวลาในการแบบออกกลับบ้าน
โอเค
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้เราเดินเข้าไปก่อนเพราะว่าความสวยงามเราอยู่ข้างหน้านั่นเองเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นแวบๆแล้ว อุ้ย ว้าว นี่ตรงมุมไกลนะคะ ขออนุญาตดูตรงนี้ ว้าว โอ้ เราต้องไปดูใกล้ๆแล้ว ขนาดดูไกลๆนะคะยังสวยงามขนาดนี้เลยนะคะ โอ้ ดีนะที่มอเตอร์ไซค์ไม่เข้ามาถึงข้างในนี้เพราะว่าเขาปิดไว้ให้ อ่าได้ถึงตรงนี้เองนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็ให้เดินอย่างเดียว เออ ดีดีดี รถจะไม่ได้ติดแบบไม่ได้ยุ่งยากอะไรเงี้ยเนาะถ้าเดินก็สะดวกอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ ประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยก็ จะ มีงานพลุก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีต่อด้วยคอนเสิร์ตนะคะ ไม่แน่ใจจะมีนักร้องคนไหนบ้างนั่นเอง สองข้างทางก็จะมีของกินขายเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราอิ่มแล้วเราคิดว่าเขาจะไม่ขายของกินอะไรเงี้ย อาจจะซื้อยากคนจะเยอะอะไรงี้ ก็เลยกินอิ่มมาแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เราต้องไปดูอันนั้นก่อน ความสวยงามก่อน ความหิวนี่เราเตรียมพร้อมมาก ๆเลยนะคะ กลัวหิว กลัวแบบหาอะไรกินยากอะไรเงี้ย อ่าตอนนี้อิ่มท้องอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากันของกินเนี่ย
วันนี้มีใครมาดูพลุมั่งครับผม
นี้เลยนะคะนี่
ชูมือขึ้นสูงๆหน่อยเร็ว
ตอนนี้ก็คือมีคอนเสิร์ตอยู่ยังไม่มีอ่า
สวยไหมครับ สวยไหม
พลุเลยนะคะ รอต้องรออีกสัก
สวยสู้สู้ชาวพัทยาได้ไหม
ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้มีคอนเสิร์ตข้างหน้านี้นะคะ
ก็ต้องสวยเท่ากันนะ เพราะว่ามันที่นี่มันคือพัทยานะครับผมสวัสดีชาวพัทยานะครับเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับพี่เซนที่เรามาเยือนที่นี่ครับประมาณ
อันนี้จะมีประเทศนี้ ประเทศประมาณนี้ ที่จะมีงานพลุนะ
ถึงสิบครั้งนะฮะ
เอ่อ
นี่ค่ะ
น่าจะ ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงสิบครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมที่นี่มีอะไรสวยงามที่นี่มีอะไรที่เป็นเสน่ห์บ้างนะครับผมฝากแนะนำวง
อันนี้ธงชาตินะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นชาติอะไรบ้างเนาะ
Paper Planes หน่อยนะ
คนเยอะมากที่ชายหาดอะเต็ม
ฮะ พี่ไฮไม่ได้อยู่พัทยาครับ
เข้าไปไม่ได้นะคะนี่ก็คือทางเดินมาก็เต็มนะคะ
พี่ไฮอยู่กรุงเทพ แต่ว่า
บพองซื้อที่นั่งมานั่งดูเดี๋ยวเขาจะจุดพลุแล้วนะคะ ก็นั่งดูดีกว่าเพราะว่าเมื่อยนะคะ ประมาณยี่สิบบาทเองเนาะแล้วก็นั่งแล้วก็เดี๋ยวดูพลุสวยๆกันค่ะ เสียงเพลงตอนนี้เขายังเล่นคอนเสิร์ตอยู่คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ โอเค รอต่อไป เราออกมาหาของกินนะคะ แต่ละร้านคือโตเทลก็เต็มเลย ไม่กินนะอดเอา ขี้เกียจรอ มีรถอะไรบ้าง ได้แล้วของกิน โอ้หอย ขอลูกชิ้นแล้วกัน เอาหนึ่งที่ค่ะ อันไหน แก้วไหนก็ได้ค่ะ ใส่เลยค่ะ เท่าไหร่คะ ค่ะ สิบเลย ค่ะ เอาใส่ถุงให้หนูหน่อยค่ะ ปลาอะไรตัวใหญ่มากเลย แล้วน่ากินอ่ะ เอานี้สามชิ้นค่ะ ปลาพริก ลองชิม สามชิ้นสามชิ้นห้าสิบ ค่ะ ใกล้ถึงเวลาจุดพลุแล้วค่ะ เราก็คือไปซื้อของกินมาเตรียมรอเลยค่ะ ได้หลายอย่างอันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายพริกอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ นี่ก็ว่ากันไปเนาะกลัวหิวเดี๋ยวจะขี้เกียจไป เพราะว่า ว้าว ไม่สูงเลยอะ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเราแค่เห็นโชว์เดียวนะเห็นสวยงามขนาดนี้เลยอ่ะซึ่งถ้าเป็นบ้านเราเนาะได้เห็นอะไรแบบนี้นิดหน่อยแบบเขาจุดพลุอะไรเงี้ยวิ่งไปดูแทบจะแบบว่าไม่ทันเอารองเท้าอ่ะพอแบบได้เห็นแบบนี้อาปากค้างเลยสวยงามมากอลังการมากๆเดี๋ยวรออีกตอนนี้ เมื่อกี้เขาได้บอกไหมว่าเป็นประเทศอะไร
ไม่นะ
ไม่ได้บอกนะ
ใช่ยังไม่เสร็จไง
แต่สวยงามมากโอ้ไม่นะ ตรงริมหาด นะคะ ก็จะมืดเลย รอดูพลุอย่างเดียวค่ะ ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ มืดมืด โอ้โห โอ้ สวยมาก ว้ายอะไรจะสวยขนาดนี้ สวยเกินไป ที่แบบ ดอกบัวแบบสวยมากอ่ะ ตอนนี้จะมีคอนคอนเสิร์ตกัน เนาะ แล้วแล้วก็คืองานพลุก็คือ อ่าจุดพลุนะคะ จบแล้วพรุ่งนี้มีใหม่ ที่สำคัญคือชมฟรีนะคะ ก็คนก็เยอะมากเลยและอีกอย่างก็คือสวยงามกว่าที่เห็นแบบ ในโทรศัพท์อีกอะในแบบ ในทีวีอีกอ่ะ คือความจริงนี่มันว้าวจนอ้าปากค้างอ่ะ น้ำลายจะไหล อ้าปากค้างสวยสุดๆ โอ้โห มันเป็นบุญตาของสาวบ้านนอกสาวเชียงตุงอย่างเรานะคะ ที่เชียงตุงนี่ถ้าเขาจุดพลุได้วิ่งไปดู